สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้ใหญ่บ้านพาเที่ยวเกาะแทสเมเนียค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านพาเที่ยวเกาะทัสมาเนียค่ะ ค่ะวันนี้พวกพิมพ์มาเยี่ยมคนป่วยถึงบ้านเลยนะคะ คุณนายพจน์นะคะ แล้วก็พิมพ์พี่ดินดาแล้วก็น้องจอยนะคะ มาเยี่ยมคนป่วย
ค่ะ
ถึงถิ่นเลยนะคะ วันนี้มาทานข้าวเที่ยงกัน
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้คุณนายพจน์เจ้าของบ้านพาเที่ยวนะคะว่า
จะพาดู
เซนต์แมรี่ตรงนี้มีตรงไหนอะไรที่สวยๆมั่งนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลย
ค่ะจ้า
จ้า
ด้านหน้าที่เห็นก็คือเมืองเซนต์แมรี่แล้วนะคะ
ตัวเมืองเซนต์แมรี่นะคะ นะคะ สาวงามผู้เข้าประกวดนะคะ แต่ละมุมนะคะไปชมความสวยกันจ้า อันนี้นะคะทุกคนมานะคะ ป้ายนี้ทุกคนต้องถ่ายรูปกันเลยนะคะ
สวยมากค่ะ
สวยค่ะนะคะเซนต์แมรี่นะคะ
เซนต์แมรี่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของโฮบาร์ต ห่างจากโฮบาร์ต สองร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ และตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของลองเซสตันนะคะ ห่างจากลองเซสตัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรนะคะ จากลองเซสตันไปเซนต์แมรี่นะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนั้นนะคะ เซนต์แมรี่อยู่ระดับเหนือน้ำทะเลประมาณ หกร้อย เมตรค่ะ เซนต์แมรี่เป็นเมืองเล็กๆนะคะ ที่เป็นศูนย์กลางของการรีดนมงัว งานไม้ และการทำเหมืองถ่านหินในแนวเทือกเขาเซนต์นิโคลัสนะคะ ที่อยู่ใกล้เคียงเซนต์แมรี่ รอบล้อมด้วยเนินเขาต้นไม้ และจุดชมวิวนะคะ ตระหง่านด้วยพร้อมทิวทัศน์ชายฝั่งด้านล่าง ที่สวยงามตระการตา
แต่ก่อนพี่เคยเห็นพอตพุทธนะ
มีเหรอตะภาพน้ำเหรอ
อืมมีแต่ก่อนอ่ะพี่เคยเห็นมันว่ายขึ้นพี่บอกเอ้ามันมีด้วยเหรอเขาบอกมี
ตุนปากเป็ดนะ
เออนั่นแหละตุ่นปากเป็ดเคยมีนะ
เหรอ
อืม แต่ไม่เห็นนะตอนเนี้ย
จับแกงเผ็ดหมดตับตับ
เออ มันกระโดดมันขึ้นมา อืมเห็นไหมนี่น้ำมันไม่เยอะ
คุณนายพจน์บอกเห็น มันไม่ได้หน้า
อืม
มันไม่ใช่หน้าหนาวไง
ไม่ใช่หน้าฝนปะ
ตรงด้านหน้าที่เห็นนี่ก็จะเป็นห้องสมุดนะคะ แล้วเราก็จะพาเดินเข้าห้องน้ำกันนะคะ แล้วก็มีบาร์บีคิวนะคะ นะคะ
ยังไงมีเป็ดด้วยเห็นไหมเป็ดอยู่นั่นน่ะ
แล้วก็จะมีเป็ดให้ดูนะคะ
นี่นะห้องน้ำ
อันนี้ด้านหลังค่ะ ที่พี่มาวันนั้นพี่มาก็เป็นอย่างเงี้ยวันนั้นคนทำบาร์บีคิวอยู่
เนี่ยมันดีนะ
หันหน้ามา สัญลักษณ์เซนต์แมรี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นนมตั้งเต้าภูเขานะคะ ลักษณะเห็นไหมคะ คือเซนต์แมรี่จ้า โพสเจ้าของบ้านพาทัวร์นะคะ
ค่ะตามมานะคะ
เดี๋ยวเจ้าของบ้านพามานะคะ ทุกทีมาทีไรไม่เคยมาเดินถึงตรงนี้นะคะ
เอาเท้ามา มาปล่อยได้นะเนี่ย
เอ่อนก
เอาอะไรนะพี่
ปลาเท้าอ่ะ
เอามาสิพี่ เอาเขาเอาเขาแทนได้ป่ะ
แหมพูดใจหยาบคายนะคะ คุณน้องจอย
ยังไงน้ำ
ว่ายน้ำในน้ำใสจัง
เนาะเล่นน้ำได้เลยเนาะพี่เนาะ
อืม
เนี่ยเด็กมันทำอาร์ตไว้เนี่ย
อ่า
เด็กมันทำอาร์ตไว้เห็นไหม
อ๋อ อืม เออ มันก็สวยเนาะ
ทำอาร์ตไว้
อืม
อาร์ตทัสมาเนีย
เห็นไหมทำอาร์ตไว้เด็กเด็ก
อืม
เด็กเขาทำไว้เด็กนักเรียน
โอเค เราก็เดินอ้อมมากันนะคะ
ออกกำลังใช่ไหม
จ้า
มีของฟรีด้วยไง
หนูเดินตลอดเดินคนเดียว
นี่ไง นี่ไง นี่เก็บสุกแล้วเนี่ย
ใช่แล้วมันจะหวาน
นี่ค่ะ
ไม่เป็นไรกินกับไอศครีมโอเคอยู่
เก็บก่อนนะคะ
เก็บ
อ่ะพี่ลินดาเก็บ
ไว้ให้มันเป็นแล้วพี่จะพี่จะโทรเรียก
น้องจอย สวย ยิ้มค่ะ เห็นดอกไม้ไม่ได้นะคะ สามสาว สี่สาว สวยงามค่ะ
สวยค่ะดอกนะ
สวยค่ะ
ด้านซ้ายมือที่เห็นเนี่ยนะคะ จะเป็นโรงแรมขนาดเก่านะคะ อาคารเก่าแก่ที่สวยงามนะคะ
โอเคโอเคค่ะหนึ่งสองสามโอเค มาเลยที่ชโนที่ไปสี่สิบสี่กิโล
นี่ตรงไปเนี่ย
โอบา
ด้านขวามือตรงนี้จะมีแพนเค้กอร่อยนะคะ พวกพิมพ์คงไม่ได้เข้าไปนะคะ
เพราะว่าพี่ลินดา
สวยค่ะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ ที่นี่
อยากขายบอกว่าเอาไปนะ
อ่ะ
ฮอนะคะเป็นเป็นห้องประชุมของหมู่บ้านนะคะแล้วข้างหลังนู้นก็เป็น op shop นะคะ
แต่วันนี้เราไม่เปิดใช่ไหมคะ
วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นฮอแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผับเป็นร้านขายยาเป็นร้านอาหารเป็น อะไรนะอ่า
ร้านนวด
การนวดแล้วเป็นร้านของเก่าแล้วร้านค้าแล้วก็ไปรษณีย์ร้านค้าอีกค่ะ
มีชื่อพี่พบด้วยนะเราจะมาเหยียบย่ำกันอยู่ตรงไหนนะ
ใช่ใช่ทำไม่รู้เท่าไหร่จำไม่ได้
ไหนไหนไหน
นี่ไงเอสกบาฟาร์มนี่พจนาแพทริกเคนเนตเดวิดนี่ไงเคนเนตเด
นี่ไงอ๋อ
อ๋อ
วิดนี่ไง
นี่ไง
อ่า
อ่ะเราไปเราไปเหยียบย่ำหน่อยที่จอย
นี่ไงนะคะ นี่นี่นะคะ
นี่ของของพี่ชี้ดิ
ไอ้จำไม่ได้ว่ากี่ปีแล้วแต่หลายปีแล้วประมาณสิบปีแล้วมั้งไอ้เห็นไหมคะนี่เอสกบาฟาร์มนี่เห็นไหมคะพจนาแพทริกเคนเนตเดวิดทุกคนที่จะเอาเอาชื่อมาใส่ในนี้ต้องจ่ายเงินจำไม่ได้ว่าคนละเท่าไหร่ก้อนละเท่าไหร่
อ่า
แต่เป็นที่ระลึกนะคะ
อืม
เป็นเรื่องที่ระทึกใช่ไหมคะ
ใช่ที่ระลึกของหมู่บ้าน
อ๋อเอ๊ะเราก็เข้าใจว่าทหารทหารศึกคนตาย
เป็นคนตาย
ใช่ใช่เพราะว่า
ใช่ใช่เพราะว่าด้านหน้านี่เป็นทหารผ่านศึก
ใช่ใช่นั่นแหละไม่รู้เขาทำก็เลยทำกับเขา
อ๋อดีแล้วค่ะจารึกไว้
ใช่ อยู่ที่นี่มายี่สิบเอ็ดปีแล้วนะคะ
ใช่ไหม
ผู้คนผู้คนดีมากค่ะใจดีนิสัยดี
ไหนไหนไหนเขาบอกว่ามันหน้าตาคล้ายใครไปดูหน่อยสิคะ
อ๋อเหรอตายแล้ว
สัญลักษณ์ของเกาะทัสมาเนียนะคะ
เจ๊บอกใช่ไหมอ๋อแต่ก่อนเขามี
เดวิล
online center แต่ก่อนนะธนาคารเมื่อก่อนนานแล้วเป็นธนาคารเก่าค่ะแล้วเขามาเปลี่ยนเป็นร้านขาย take away แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นร้านรู้สึกว่าจะขายพวก deli หรืออะไรนี่แหละแล้วก็เปลี่ยนมาขายพวกเนี่ยพวกไอ้ take away เหมือนเดิมแล้วพอนั่นตอนนี้เขาปิดแล้วค่ะ
อืม สวยสวยนะคะจอยเห็นเปล่า
จอยอยู่ไหนอ่ะ
สวยงามจอยอยู่ด้านหลังการถ่ายทำค่ะต้นไม้ต้นนี้สวย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้พิมก็ต้องขอขอบคุณคุณนายพจน์นะคะที่พาเที่ยวบ้านเซนต์แมรี่นะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็พี่ดินดานะคะเคยมาสมัยพระเจ้าเหานะคะเพิ่งมาครั้งแรกเนาะกี่ปีแล้วพี่ยี่สิบกว่าปีได้มั้ง
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีนะคะที่พี่ดินดาไม่ได้มาเส้นนี้นะคะแล้วน้องจอยก็ผ่านหลายรอบแล้วนะคะพวกพี่ก็ผ่านหลายรอบเพราะเซนต์แมรี่นี่เป็นทางผ่านของที่จะไป
เซนเฮเลน
เซนต์เฮเลนนะคะเมืองของแล้วก็พิชโนนะคะค่ะยังไงพิมก็ต้องขอขอบคุณนะคะค่ะ
มิชโน ค่ะ
ชอบกดไลค์ไลค์ไลค์ถ้าเกิดใช่กดแชร์แชร์แชร์ถ้าเกิดแล้วก็ไปนั้นก็แท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่นะคะ
กดไลค์ไลค์ไลค์ใช่กดแชร์แชร์แชร์ ซี่ซี่ซี่นะคะ